พเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า บุตรบริวารของข้าพเจ้า กิจการงานของข้าพเจ้า ที่อยู่ที่อาศัยของข้าพเจ้า จงมีความสุข จงมีความเจริญ ด้วยอายุวรรณะ สุขะพละ หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย หมดรักเสนียดจังไร ทุกทิวาลาตี กาลนานเทินสาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จนรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย พึงนี้ถูกและไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี อ่ะเดี๋ยว พระยาวัจกรก็จะพาโยมสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนาะสามวาระโดยพร้อมๆกัน